สวัสดีครับ ผมสมชายแดงวิจิตรนะครับ ปีนี้นะฮะ Souped Up นะครับ 2023 Reunion นะครับ ห่างหายไปหลายปี ปีนี้ก็สมัครทั้งหมด 2 คันนะครับ ในรุ่น Pro 4 Front Wheel Drive นะฮะ 1 คัน แล้วก็รุ่น Pro Street All Wheel Drive ครับ 1 คัน 2 คันครับ ปีนี้
มีอะไรจะเซอร์ไพรส์คนดูไหมฮะปีนี้
ปีนี้ก็ รถเสร็จก็ถือว่าเซอร์ไพรส์สุดๆแล้วครับ ตอนนี้ขอให้เสร็จก่อนนะครับ อย่างอื่นค่อยว่าทีหลังก็เต็มที่อยู่แล้วครับ งาน Souped Up งานใหญ่ ตอนนี้นะฮะช่องทางนะฮะการเสพ รถแข่งแล้วก็มีหลายช่องทางทั้งสนาม หรือว่าถ้าไม่ว่างมาสนามแล้วติดงานทำธุระมาไม่ได้ก็เสพที่ทางช่อง YouTube นะของ XO Autosport นะครับ ติดต่อสอบถามหรือว่าสมัครได้ที่ ลิงก์ของ XO นะมีช่อง YouTube อยู่แล้ว ทุกคนก็รู้อยู่ดีเพราะว่ามีรายการหลายรายการลองไปเข้าไปชมดูครับ ครับ ผมขอบคุณมากครับ